คำถามสุดท้าย วันนี้เห็นเห็นแท็กจับลำสามสิบห้าซีซีของน้องโอ๊ตที่เป็น
อะไรเงี้ย
slick นะครับ แล้วเป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่จับสามสิบห้าซีซี
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
ลำแรกเพราะว่าตอนแรกจับลำนี้
เออลำนี้ลำนี้มันห้าห้า
แต่ลำสามสิบห้าแต่เครื่องห้าห้าบินเหมือนสามมิลเลย บินเหมือนโฟมใน indoor เลยติดมือเลย
ไม่ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว แต่แต่แต่ลำมันรับได้นะ
ไม่แล้วแล้ว อ่า
หลุดอีกแล้วหลุดได้อีกแล้ว
<laughs>
แต่ลำมันรับได้นะ นั่นแหละพี่ ไม่แต่จริงๆผมมองว่า
สามสิบห้าน่าเล่นไหมไม่ไม่ต้องพูดค่ายเดี๋ยว
น่าเล่น
สามสิบห้าน่าเล่นไหม
อ่ะส่วนตัวจะเนี่ยเฉยๆสามารถแต่พอบินมัน relax อ่ะ ไม่ไม่มัน relax เพราะบินถึงปกติเราบินเครื่องบินคนอื่นเราต้องแบบ concentrate นิดนึงใช่ไหม
อ่ะเราต้องเราต้องอ่าโฟกัส
แต่เนี่ย เราบินเครื่องบินคนอื่นแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันกล้าเล่นกล้าใส่และ มันแถมเยอะนะส่วนส่วนตัวนะ
บินยากไหมครับสามสิบห้าที่เมื่อก่อนเขาบอกห้ามห้ากับสามห้าบินห้าห้าซีซีซีดีกว่าใหญ่กว่า
มันก็เหมือนฮอพี่ยิ่งเล็กยิ่งยาก ไม่ยากแบบอ่ะงี้ ถ้าพูดตรงนะ เหมือนบินฮอ
แท็กบินหกสิบดีกว่า
บินฮอเจ็ดร้อยเหมือนเหมือนบินเครื่องบินสามร้อยซีซี บินฮอห้าร้อยก็เหมือนบินห้าสิบซีซีพอบินสามสิบห้าก็เหมือนเล่นฮอไซส์เล็กลงมา การการแบบแกว่งการอะไรมันไวอ่ะมันวอกแวกอะไรเงี้ย แต่ถามว่าถ้าบินเล็กได้นะมันบินใหญ่สบาย มันเหมือนฮอแหละ แต่ถามว่า ควรเริ่มต้นแบบไหนก็เริ่มเล็กๆนี่แหละ
ก็คือสามสิบห้าดีกว่าเริ่มยี่สิบซีซี
โอ้ย standard อันนี้ส่วนตัวนะ standard ที่จะเล่นบินซิมแล้วเป็น สามดี นะ ไม่ใช่พวกสเกลนะ สามสิบห้าซีซีดีกว่า
ราคาลำราคาอุปกรณ์ใกล้เคียงยี่สิบซีซี ถูกไหมครับ ใกล้กันเลยอ่ะ
อืม
ไม่ต่าง
ใกล้กันใกล้กันเพราะว่า servo ในลำก็ไซส์ standard แล้ว
ไซส์เดียวกันใช่ไหมครับก็ถือว่าวันนี้ก็วันนี้พี่เห็นแท็กบินเนาะก็ก็มีความรู้สึกเหมือนที่แท็กพูดก็คือว่า
อย่าเลย
ไม่ค่อยเครียด
ซิมยังตกเลย
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ค่อยเครียด
ไม่เครียด relax ไม่ถ้าเรารู้จุดไง ถ้าเราไม่ over performance ไง อะไรเรายังไม่ได้อย่าไปทำ
ก็เกือบยอดข้าวเหมือนกันนะ
ไม่มีอ่ะวันเนี้ย
เอ้ย
เฮ้ยไม่ไม่แต่แต่มัน คือเรามัน คือเรามองว่าเฮ้ยเรามันมันนะคือเค spin มันทั้ง flight อ่ะคือเข้าง่าย เข้าง่ายนะ คือเข้าอ่ะ คือเข้าอ่ะ เจตนาคือเข้าเออเข้าตามเจตนาแต่ออกจะให้มานี้ใช่ป่ะ
มาบอกทางนู้น <laughs> เฮียมันอ่อนซ้อม
ไปทางนู้น คือ คือจริงๆผมมาบิน slick ห้าสิบอยู่ไง slick หกสิบซีซีเนาะแปดสิบห้านิ้ว
ทุกอย่าง perfect หมด
ไม่ง่าย
เครื่องแม่งก็แรง
ง่าย ตอนเนี้ยจริงๆคือส่วนตัวอยากจะอยากลองจับร้อยมันจะมันจะง่ายขึ้นไหม
ง่าย
คือจับร้อยจริงๆอ่ะ ถ้าโมเดลเดียวกันอาจจะไม่ยาก แต่พอมันเป็นเครื่องบินสมัยใหม่
แท็กลองวันนั้นที่ลองร้อยสี่ วี ทู ร้อยอ่ะแท็กก็ยังลองไม่เยอะนะ
ผมบินเหมือน spotter เลย
เออวันนั้นแท็กก็เลยยังลองไม่เยอะ
มันมัน แต่อย่างอย่างอย่างที่ฟังกันไปมาเขาเครื่องบินไปสมัยใหม่ ถามว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าคำว่าเครื่องบินสมัยใหม่เนาะ ท่าบินมันนำ พอท่าบินศักยภาพนักบินมันนำเครื่องบินก็ต้องพัฒนาตามนักบิน
อืม อ่า
เหมือนนักบินทำท่านี้รุนแรง พอไปจับเครื่องบินยี่ห้อเนี้ย เขาพัฒนาเขาแบบกักอยู่แค่เนี้ย พอเขามีนักบินโรงงานที่ฝีมือถึงๆเนี้ยเขาก็ต้องพัฒนาเครื่องบินให้ตามนักบิน
อืมอืม
พอตามนักบินเสร็จปุ๊บการบินมันก็จะยากนะพูดตรงนะมันก็แลกมาด้วยกัน แต่ถามว่ามันก็แล้วแต่แต่แล้วแต่แบรนด์ที่ผลิตออกมาว่าจะจะให้ค่าคำว่า คำว่า รุนแรงขนาดไหน
ไม่คือคือจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันอยู่ที่ที่ว่าเขาเขามองว่าเครื่องบินเนี่ยเราควรดีไซน์ให้มัน user friendly ขนาดไหนดีอ่ะ
ใช่ใช่มันก็อยู่ที่
ใช่ไหม
standard ของแต่ละคนใช่ไหม
อย่างลำ Extreme Flight อ่ะคือคือ
มันมันมันก็มัน พี่อย่าพูดเอ้ยค่ายเดียวแต่ไม่ยังบินยากยังมีอย่างเอผมอ่ะ
มันไม่เหมือนกันอะ
มันต้อง adapt ตามสไตล์เครื่องบินอ่ะ
ถูก
สมมุติเฮ้ยชอบ บี พี Size ใช่ไหม ชอบ บี พี Size รุนแรงมากเลย ซื้อเอทมาอย่างเงี้ย ก็ปิ้นเละเทะก็จะกระจายหมด
ไม่ได้ปิ้นเละเทะหมด
คือหางมันออกแบบมาให้ได้ down on the deck ช้าๆอะไรเงี้ย ผมก็ว่าไงเจสไม่บิน
เจเจไม่ชอบ
ใช่เจสคือเขาไม่ชอบเขาก็ไม่เขาก็เขาก็ไม่บินเลย
น้องแต๊กเขาคุยกับลุงสันติตลอดเวลานะครับเขาคงงงว่าคุณลุงสันติคือใครนะ
ใช่ ซานติอาโกเปเรส
ครับก็นักบินของ เจ อาร์ นะครับที่เขาชอบบินในสไตล์เขาเรียกว่าเป็น
ไอ้มันบินทุกสไตล์
มันไม่ใช่ P-Size นะเขาเรียกว่าบินล่อล่อ
มันจ๋าเขาอะจะเป็นสไตล์ล่อๆ down on the deck ก็ down on the deck สมัยใหม่อยู่อะ
เออ ล่อล่อ แบบ down on the deck high speed
ใช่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 
อ่าใช่ไหม
คือเอาแบบ elevator rudder แบบ
เขี่ยพื้น
เขี่ยพื้นมาอย่างเงี้ยไม่ง่ายนะ
ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบสไตล์เนาะ
ไม่ง่ายนะไม่ง่าย
ไม่ง่าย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 
แต่ว่าแต่ว่าไอ้พวกนี้มันทำได้ไง แล้วมันก็เร็วได้ด้วย มันช้าได้และเร็วได้ เครื่องบินเร็ว มันเหมือนกับว่าเครื่องบินเร็วบางทีมันช้ายาก
ก็ถูก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะพูดตรงนะ เราอะคนบินฝีมือกลางๆไง เราก็ไม่อยากพูดพูดแล้ว แต่ถามว่ามันบินได้หมดแหละ แต่ถามว่าเขาคนส่วนมากที่ซื้อก็มือกลางๆไง เราก็เลยต้องพูดให้แบบว่ามัน มันให้เขาเห็นภาพชัดเจน
อันนี้อันนี้ถ้าถ้ามองในมุมนะพี่นะพี่ก็บินเครื่องบินมา
เยอะ
ทุกแบรนด์เนาะ
เยอะ เยอะ เยอะ
พี่ก็บินพี่ชอบเครื่องบิน Extreme ไฟว์ เพราะมันสมดุลดีกว่า ช้าได้เร็วได้แต่ว่าอาจจะ
พูดไปเลยเดี๋ยวผมพูดสกายวิง
อาจจะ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 ไม่ไม่ไม่คือคือจะบอกว่าพี่ก็บินทุกค่าย
อ่า อ่า
Skywing พี่ก็บิน
อ่า
อะไรไพลง Pilot Flight Model พี่ก็บินพี่ก็บินหมดแต่ว่าหมายถึงว่าเราเรารู้สึกว่า character ที่เราชอบ
ใช่ใช่
เราชอบ Extreme Flight เพราะว่ามันกลางๆ
มันไอ้เรื่อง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  character เครื่องบินอ่ะ ผมไม่ได้มายตรงนั้นนะผมมายว่า แล้วแต่ใครนะอย่างอย่างเงี้ย ผมซื้อแบบคุ้มอ่ะ หล่อไม่ใช่ก็มันแบบ มันไม่ผมเป็นคนบินน้อยไง แต่เวลาเห็นสภาพเครื่องบินตัวเองแล้วเฮ้ยมันก็มันก็ยังดูดี มันก็ไม่ค่อยช้ำง่ายไม่ค่อยอะไรเงี้ย
อ่ะมันสวยมันสวยเขาออกแบบอเมริกาเขาออกแบบลายได้
มันสวย ใช่อะไรก็ได้ ตอนเนี้ยคือ คือเอาที่สบายกระเป๋าตัวเองอะอะไรก็ได้จริงแล้วมันแล้วมันแล้วแต่แล้วแล้วแต่คนชอบ เพราะว่าของพวกนี้ คือเข้าใจนะว่าบางคนอาจจะบางผมเจอมาเยอะแล้วแบบว่ามันเป็นพ่อค้าก็ต้องขายของตัวเองนะแต่จริงๆไม่ใช่ คือก็ลองคือเอาที่ชอบอะชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คือความชอบคนมีหลายอย่าง ชอบที่เครื่องบินชอบที่เวลาเอ้ยเราซื้อขายเราแบบเราพูดคุยแล้วสบายใจแล้วก็ตรงนี้อะไรเงี้ย อธิบายเข้าใจคือว่าแบบจะเล่นอะไรก็ได้เอาที่ชอบ
ใช่
เพราะเครื่องบิน สาม ดี มันคือ สาม ดี เหมือนกันเราไปไหนเราก็คุยพูดคุยอะไรได้กันปกติอยู่แล้ว
อ่าพูดถึงขายของก็ท้อขายอะไรบ้างครับตอนนี้
ขายทุกอย่างนะเหมือนพิมรี่พายอะ
คือตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ท้อก็มี product อะไรที่เป็นชูโรง
หลักๆอันนี้สกายวิง
มี Skywing แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับกับลำทั้งหมดเนาะ servo ก็เป็น จี ดี ดับเบิลยู
จี ดีดับเบิลยูหลักๆหลักๆ
ถูกไหม ใช่ไหมครับ
จี ดี ดับเบิลยู แล้วก็ T-Motor
T Motor ใช่ไหมครับก็พวกพวกเนี้ยทุกอย่างก็พวกเราก็
ใช่ใช่
test กันมาหมดแล้ว
test กันมาหมดแล้ว ใช่ครับ test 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 กันมาหมดแล้วพี่ก็คือแบบว่า อืม
คุ้มราคา
ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอ่ะเดี๋ยวจะมารู้งี้ทีหลัง
เออ เออ ลำโฟมลำโฟมก็สามมิลก็ถามน้องแท็กได้เลยนะครับลำโฟมแผ่นพวกนี้
จริงๆนะ
EPP นะครับเขาก็เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าพูดส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ คือผมเป็นคนตัดเครื่องบินเล่นมาเยอะ
ครับ
เราหลุดจุดที่ ต้องมาแบบตกไม่กลับไปตัดอะไรเงี้ยต่อคือพักหลังคือตัดเลเซอร์แล้วนะ คือไม่ต้องนั่งกรีดแล้วนะ แต่มันก็เหนื่อยอ่ะ คือเหนื่อยนี่คือโฟมเครื่องบินสามมิลอ่ะที่ซื้อตามร้านเครื่องเขียนอ่ะ คือเวลาตกเนี่ย จากที่มันแข็งอะมันย่นเลย พอมันย่นปุ๊บ
อ่า
ถ้าการที่จะทำให้มันกลับมาแข็งเหมือนเดิมอ่ะ คุณต้องเอาคาร์บอนไปทับบนล่างแล้วก็ทำนู่นทำนี่ ซึ่งเครื่องบินมันก็ไม่สวยแล้ว เล่นอย่างนี้ดีกว่า อันนี้อันนี้ไม่ได้ขายของนะ เล่นอย่างนี้ดีกว่า หรือไม่ก็ไปหาซื้อที่ไหนให้เป็นเครื่องบินอย่างนี้ดีกว่า ไม่ต้องเหนื่อยด้วยแต่ถามมันแล้วแต่แต่มันจะมีคนกลุ่มที่เขาชอบประดิษฐ์ไง
คือถ้า
ถ้าถ้าถ้ายังมี passion ในการ เฮ้ย ตกพังมานั่งตัดทำก็โอเค
แท็กกับพี่ผ่านจุดนั้นมาเยอะมากแล้วครับ
และ
คือ
คือตัดเล่นไม่เท่าไหร่ แล้วเป็นคนชอบเครื่องบินสวยต้องนั่งทำสี นึกภาพดิทำสีประกอบบินอาทิตย์หนึ่งแล้วเป็นบินสองนาทีอย่างเงี้ย
อาสีอย่างเงี้ยทำไงครับ
ก็แต่แต่ก็ต้องแลกกัน ก็ต้องแลกแลกมาด้วยต้นทุนที่เราเรา
ไม่คือเดี๋ยวนี้มันถูกลงเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกอย่าง
ถูกถูกลงเยอะ
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
ถูกถูกลงหาซื้อง่ายขึ้น หาซื้อง่ายขึ้นแล้วก็บินดีด้วย
แล้วก็บินดีด้วย ไม่ต้องเป็นพวกแบบแพงๆก็ได้
ไม่ต้องแพงก็ได้ถูกถูก
เออ
อย่างเงี้ยเนี่ยก็จีน
ใช่
ลำหนึ่งอยู่ลำเปล่าเท่าไหร่
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท สองพันกว่าบาท
รวมหมดแล้วนะคาร์บอนนะ
ใช่ใช่ใช่รวมคาร์บอนด้วย
พี่ไม่ตัดเองแล้วนะ จบเลิก แยกย้าย
มันถ้ามีเวลานะ คือเราก็ไม่ได้แบบว่าพูดถึงแบ่งแยกแล้ว ถ้าคุณ ชอบทำเครื่องบินแบบนี้ก็ก็เล่นในสไตล์ที่ตัวเองชอบ แต่ถามว่าถ้าถ้าไม่เบื่อก็ หรือเบื่อเนี่ยอยากจะลองแบบนี้ หรือไม่ก็แบบเฮ้ยทำเครื่องบิน สามดี ตัวเองมั่นใจว่าแบบชอบเล่นแบบเนี้ยอ่ะลองหาไปดูแล้วเปรียบเทียบกันดูว่ามันแตกต่างกันไหม ถ้าคุณบอกเฮ้ยเหมือนกัน ถ้าคุณเหมือนกันโอเคคุณก็เล่นแบบนั้นไปก็ได้ แต่ว่าถ้าตกกันนึกภาพตอนตกเลยเราพูดเนี่ยคือแบบ ความเสียหายบางทีแบบ คือเครื่องบินสามมิลอ่ะมันไม่ต้องตกแรงอ่ะบางทีมันแค่แบบ
กระแทกนิดหน่อย
นายเอกมาแล้วแป๊กเดียวอ่ะ ตรงเนี้ยมันไปก่อนเลยเนี่ยตรงเนี้ย คือคนเล่นจะรู้ไอ้ตรงเอวเนี่ย มันจะไปก่อน พอไปก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ย มันยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะพอมันขึ้นมาบินแล้วมันก็ย้วยมันก็อะไรอย่างเงี้ย รู้ใช่ไหมตรงเนี้ยพี่รู้ใช่ไหม
รู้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 
ผมอุตส่าห์ทำหลบมาอยู่นี้ มันก็มาถึงตรงนี้อยู่ดีอะตอนมันตกอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันมันเป็นไปไม่ได้แต่ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณแอดแท็กมากเลยนะครับอยู่กันถึงยาวๆนะครับ
หมดแล้ว
คือคำว่าเดี๋ยวรู้เลยนะครับ อันนี้ก็คือช่วงนี้แหละครับ ที่มันหายไปนานนะครับ วันนี้ก็มาเจอแอดแท็กเนี่ยนะครับ ที่เขาจะเป็นคนพูดว่าเดี๋ยวรู้เลย
เฮ้ย ไม่ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวรู้ดิ
อ๋อเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้อ๋อเดี๋ยวรู้
วันนี้พูดเล่น เหลือเร็วๆเนี่ยน่าจะมี talk กับ talk
<laughs> talk กับ talk
talk คุยกับ talk อาร์ ซี อะไรเงี้ยที่ผมคิดไว้นะก็คืออารมณ์แบบจะออกไปหาคนแล้ว
อ๋อ
ให้คนทำมาลำบาก
อ่า
เพราะมันโควิดมันออกมาอีกรอบแล้วตอนนี้ก็ต้อง safe safe หน่อยไปไหนอะไรก็ต้องดูแลกันหน่อย
เออปีนี้ก็หวังว่าจะสนุก
สนุกในสนุกในมุมมองว่าอยากให้ คนที่เล่นวงการ อาร์ ซี เห็นว่าวงการ สาม ดี สนุกสนุกสนุกนี่นี่คือเขาอยากมาเล่นด้วยอ่ะ
อืม
อย่างวันนี้ลูกค้าก็เล่นฮออยู่นะ เขาก็เฮ้ยวงการ สาม ดี สนุกขึ้นคนเล่นเยอะขึ้นก็เลยอยากหยิบมาเล่นอย่างเงี้ย เยอะคำถามนี้เยอะมากคือแบบพี่ดูเครื่องบินให้ผมหน่อยพอดีผมเห็นว่าเอ้ยคนเล่นกันเยอะแล้วสนุกเงี้ย มันก็ต้องช่วยๆกันทำเพราะมันมันก็ไปกันได้เรื่อย
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ผม
ๆยาวเลย
ยาวนะยาวนะครับ แต่ก็แต่ก็ดีนะครับ เราได้ พูดอะไรกันในบางสิ่งที่เราไม่เคยพูดเนาะ
ใช่ใช่
อืม ครับผมเดี๋ยว
มันไปเรื่อย
เจอกันคราวหน้านะครับ ทักทายได้ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับของคนหนึ่งด้วยดิ <laughs> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีทำไมไรอ่ะ
ฮะ
ดีทำไมไรอ่ะ
โอ้ทลายเจ๊ง